อาตมาขอถวายพระพร ในด้านของโทสะจริต สำหรับโทสะจริตนี้ ก็เห็นจะเป็นเช่นเดียวกับราคะจริต เพราะว่าท่านที่จะตัดได้จริงๆก็ต้องเป็นพระอนาคามี ตามที่ถวายพระพรมาแล้ว ในสมัยที่กล่าวถึงราคะจริต สำหรับโทสะจริต แปลว่าคนมักโกรธ แต่ความจริงจริตทุกอย่างย่อมมีกับคนทุกคนทั้งหมด เพราะว่าไม่ใช่คนใดคนหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งจริตไม่ใช่เช่นนั้น แต่ละคนแต่ละคนก็ต่างคนต่างมีจริตด้วยกันหมดทั้ง ทั้งหกประการ แต่ถ้าว่าจะมีจริตอะไรไปมั่วสุมหรือไปหมกอยู่บ้างเท่านั้นมีกำลังอ่อนหรือว่ามีกำลังเข้มแข็ง อย่างคนในโลกมามีทั้งหมดคนที่ไม่รักสวยไม่รักงามเลยก็ไม่มี แต่ที่ท่านเรียกว่าราคะจริตนำก็เพราะว่าหนักไปในด้านสวยด้านงามเป็นกรณีพิเศษ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียบร้อยไปหมด แม้จะไปตักน้ำพปันฟืนเข้าป่าก็ต้องหวีผมให้เรียบ จัดเครื่องแต่งกายให้เรียบทั้งๆที่ต้องทำงานหนัก อย่างนี้เป็นต้นจัดว่าเป็นประเภทของราคะจริตความรักสวยรักงาม เป็นเรื่องใหญ่ อะไรๆก็ต้องสวยอย่างนี้เป็นราคะจริต แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆคนที่มีราคะจริตการต้องการความเรียบร้อยความสวยสดงดงามมีเหมือนกันทุกคนแต่ว่าไม่เท่ากัน บางคนก็เรียกว่าแต่งกายเพียงแค่สุกเอาเผากินก็ใช้ได้อย่างอาตมาเป็นต้นขอประทานอภัย พูดอ้างตนนี้พระพุทธเจ้าท่านห้าม แต่ที่อ้างมาก็เพราะว่าอาตมาเองเป็นคนสุดสุกเอาเผากินในเรื่องการแต่งกายไม่ค่อยจะเรียบร้อยนักว่าไม่สนใจ ไม่ใช่ว่าไม่สนใจเมื่อแก่เมื่อหนุ่มยิ่งไม่สนใจมากกว่านี้ ตอนแก่เขาดูเหมือนว่าจะดีกว่าหนุ่มนิดหน่อย ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะเกรงว่ามันจะรุ่มร่ามเกินไปเขาเรียกว่าพระแก่รุ่มร่าม ยิ่งจะตอนสมัยเป็นพระหนุ่มจีวรสีเหลืองไม่ห่ม ห่มแต่จีวรสีกลักอย่างเดียว เพราะมีอารมณ์ต้องการตัดราคะจริตไม่เกิดความพอใจในตัวของตัวเอง นั่นก็แสดงว่ามีราคะจริตอยู่มาก ไม่ใช่มีมากไม่ไม่ใช่ไม่มี การทำตนเช่นนั้นเป็นการข่มขู่เป็นการบังความรู้สึกไม่เกิดความพอใจ และไม่เกิดความผูกพัน นี่คนที่เกิดมาในโลกคนไม่รู้จักโกรธเลยก็ไม่มีเหมือนกัน เป็นอันว่ารู้จักโกรธเหมือนกัน ว่าเรียกว่าใครจะโกรธหนักกว่ากันน้อยกว่ากันไวกว่ากันช้ากว่ากันเท่านั้น สำหรับโมหะจริตอารมณ์ที่คิดอะไรไม่ออกบริการบางครั้งบางคราวเคยปลอดโปร่งแต่บางครั้งคิดไม่ออกอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ความผูกพันในวัตถุความผูกพันในบุคคลที่เรียกกันว่าโมหะจริต อันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทุกคนแต่ว่าใครจะมากจะน้อยเท่านั้น ความเชื่อถือ ความเชื่อถือบางครั้งก็ใช้ปัญญาน้อยไปหน่อย ความเชื่อที่ใช้ที่สัมปยุตไปด้วยปัญญา ถ้าไม่เรียกว่าหนักไปด้วยศรัทธา ศรัทธาจริตนี่เรียกว่าความเชื่อถือที่ใช้ปัญญาน้อยไปนิดหนึ่ง คือคิดน้อยไปหน่อยหรือที่เรียกกันว่าคิดไม่ทันอย่างนี้ก็ต้องมีเหมือนกันทุกคน จะมากหรือจะน้อยกว่ากันเท่านั้น นี่ความปลอดโปร่งความเฉลียวฉลาดในการบางขณะก็ย่อมมีเหมือนกันทุกคน แต่ถ้าว่าใครจะมีเป็นปกติหรือไม่ปกติเท่านั้น เป็นอันว่าจริตทั้งหก ทุกคนต้องยอมรับนับถือว่าตนมีพร้อมมูลบริบูรณ์ แต่ว่าบางอย่างจะยิ่งหย่อนกว่ากันบางอย่างจะเหนือกว่ากันบางหย่อนจะน้อยไปเท่านั้นเอง นี่คนบางคนที่บอกว่าตนไม่มีราคะจริต ตามที่สมเด็จพระมหาบพิตรเคยตรัส ว่าบางคนเขาบอกว่าเขาไม่มีราคะจริต พอยั่วไปยั่วมาราคะก็เกิดอันนี้อาตมาเห็นชอบด้วย ที่พระมหาบพิตรทรงกระทำอย่างนั้น จะได้เตือนให้ท่านผู้นั้นมีความรู้สึกตัวว่านี่ศัตรูมันแอบอยู่ในใจของท่าน แต่ท่านมองไม่เห็นศัตรู การที่มองไม่เห็นศัตรูคิดว่าศัตรูเป็นมิตรตัวนี้ตายง่าย ที่คำว่าตายง่ายก็เพราะว่าราคะจริตมันจะกินใจตนตายไม่สามารถจะพ้นจากความทุกข์ไปได้ ตอนนี้ไปก็ขอปรารภเรื่อง โทสะจริต คำว่าโทสะจริตแปลว่าคนมักโกรธ คนประเภทนี้ชอบโกรธ โกรธง่ายๆถ้าโกรธใครได้แล้วรู้สึกว่าจะโก้ดี แสดงการฮึดฮัดเข้มข้น เกรี้ยวกราด เข้าใจว่าเป็นการกระทำความดี แต่ว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ก็รู้สึกว่าตนเองจะไม่สบายใจ แต่ทำไปแล้วรู้สึกภูมิใจว่าความโกรธของตนเป็นผล อารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพล ทรงแนะนำไว้ ว่าควรจะใช้ พรหมวิหารสี่ และกสิณสี่อย่างที่เรียกกันว่าวรรณกสิณ คือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว เพ่งเป็นการระงับจิต ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าทำถูกจริตมันเป็นของง่าย สำหรับความโกรธถ้าใช้พรหมวิหารสี่ ก็จะต้องพิจารณา หาความจริงให้พบของจิต ตรวจจิตไว้เสมอว่าเรามีอารมณ์แห่งความรักมีความรู้สึกในความรักในเพื่อน ร่วมเกิดแก่เจ็บตายจะเป็นคนหรือสัตว์จะไม่ก็ตาม ปกติจิตมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่เสมอหรือเปล่า เรามีความสงสาร ปรารถนาจะเกื้อกูลบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้มีความสุข ตามที่เราต้องการ เพราะคนทุกคนต้องการความรักความเมตตาจากคนอื่น ต้องการความสงสารความเกื้อกูลจากคนอื่น และก็มุทุตา มีอารมณ์ไม่อิจฉาริษยาบุคคลอื่น เห็นบุคคลอื่นได้ดีพอยินดีด้วยทั้งนี้เพราะว่าเราเองก็มีความปรารถนาเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้การไม่อิจฉาริษยากันไม่เสียดสีกันไม่นินทาว่าร้ายกันไม่กล่าวคำให้เป็นโทษ ไม่สร้างความสะเทือนใจซึ่งกันและกัน เห็นคนอื่นได้ดีไม่ริดรอนความดีของบุคคลนั้น พากันสรรเสริญยกจะยกย่องสรรเสริญสนับสนุนความดียินดีในความดีที่เขาได้มา เราเองมีความต้องการอย่างนั้นถ้าเราทำความดีก็ต้องการให้คนอื่นสนับสนุน เราทำความดีก็ไม่ต้องการให้คนอื่นมาอิจฉาริษยาริดรอนความดี อาการอย่างนี้ย่อมมีแก่บุคคลทุกคน แต่ถ้าว่า พิจารณาใจของเรา ว่าบุคเราต้องการให้บุคคลอื่นเขาทำเช่นนี้กับเรา และเราคิดทำอย่างนี้กับเขาหรือไม่ นี่เป็นการใช้ปัญญาพิจารณาเพ่ง จับอารมณ์ใจของตัวเองเป็นสำคัญ แล้วสำหรับอุเบกขาความเฉยบางเฉยนั้นองค์สมเด็จพระพักวันทรงตรัส ว่าเห็นเพื่อนด้วยกันคือหมายความว่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน จะต้องมีกรรมหนักอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามากระทบกระทั่ง หมายถึงว่าเขามีโทษเขามีทุกข์ เป็นไปตามอำนาจกฎของกรรม ที่เราเองไม่สามารถจะช่วยเหลือเขาได้ เราไม่ซ้ำเติมให้เขามีความ ทุกข์มากไปกว่านั้น ตั้งใจจะทรงอารมณ์จิตให้มีความสุข หมายความว่าวางเฉยไว้ ถ้าเราคิดจะไปซ้ำเติมเขาจิตใจของเรามันจะไม่มีความสุขมันเป็นอารมณ์โหดร้ายความเร่าร้อน เห็นเขาเพลียงพล้ำลงไปเขามีทุกข์ตั้งใจจะซ้ำเติม ถ้าซ้ำเติมได้มันก็เป็นทุกข์ ถ้าว่าซ้ำเติมไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ ซ้ำเติมเขาได้เพื่อนของเขาตัวของเขาเขาจะมีความโกรธจะกลายเป็นศัตรูของเรา ในเมื่อเรามีศัตรูมากขึ้นเราก็เป็นทุกข์ ถ้าทำเขาไม่ได้สมความปรารถนาก็นอนเป็นทุกข์ คิดอยากจะทำนี่ก็มานั่งนึกถึงตัวเอง ว่าถ้าเรามีความทุกข์อย่างนี้แล้วถ้าคนอื่นเขามาซ้ำเติมเราเราจะมีความสุขหรือเราจะมีความทุกข์ เราจะมีความต้องการหรือไม่ นี่ก็เป็นอันว่าเราก็ไม่มีความต้องการ นี่องค์สมเด็จพระพิชิตมารให้เอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบ เอาความรู้สึกของใจของเราให้เข้าไปเปรียบเทียบ เพราะว่าการมีโทสะคิดประทุษร้ายบุคคลอื่น เป็นอาการของความทุกข์ไม่ใช่อาการของความสุข เพราะอะไรคนที่โกรธง่ายแก่เร็ว คนที่มีความมักโกรธ หรือมีอารมณ์โกรธคนนั้นเป็นเป็นคนโง่ โง่ตรงไหนถ้าโกรธขึ้นมาเมื่อไรปัญญามันถูกตัดตัดความโกรธมันตัดปัญญาไปตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก นี่คนที่มีโทสะจริต จึงกลายเป็นคนโง่มากกว่าคนฉลาด แต่คนที่เขาฉลาดจริงๆเนี่ยเขาไม่เขาไม่โกรธใคร โกรธเหมือนกันแต่รู้จักยับยั้งเสียทันจะชื่อว่าไม่โกรธเลยนะไม่มีแต่ไม่บูชาความโกรธ ถ้าเราบูชาความโกรธที่อาตมากล่าวว่าคนโกรธง่ายและโกรธบ่อยๆชอบโกรธเป็นปกติเป็นคนโง่ก็เพราะว่าเป็นการสร้างศัตรู คนถ้ามีศัตรูมาก ก็มีความทุกข์มาก จะนอนอยู่จะนั่งอยู่จะตื่นอยู่จะหลับอยู่จะเดินไปธุระที่ไหนไม่มีความสบายใจ เพราะว่าเกรงภัยอันตรายที่เราสร้างไว้จากความโกรธจะเข้าสนองตน ทำตนให้รับความลำบากทำตนให้เกิดความเป็นทุกข์ นี่เป็นอันว่าคนที่มักโกรธไม่ใช่คนมีความสุขเป็นคนมีความทุกข์ แต่ถ้าว่าเราเกิดมากับความโกรธความโกรธมาติดตามเรามาหลายแสนชาติ นี่ทำยังไงจึงจะหาทางทำลายล้างมาให้สิ้นซากไปได้การทำลายล้างความโกรธให้สิ้นซากก็ต้องเป็นพระอนาคามี แต่ถ้ายังไม่เป็นพระอนาคามีจะทำยังไงจึงจะยับยั้งความโกรธไว้เสียได้ ไม่ใช่ทำลายความโกรธแต่ยับยั้งความโกรธ ไม่ปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายตลอดเวลาตามที่แล้วแล้วมา เพราะว่าเวลาในการก่อนปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายเกินพอดี ตอนนี้ก็ต้องมาพิจารณา ถึงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีเป็นเครื่องปลอบใจตนเอง ใจต้องหาทางปลอบ เพราะใจมันงุ่นง่านใจมันพลุกพล่านใจมีความโกรธใจเป็นทาสของความโกรธ ต้องหาทางปลอบถ้าไม่หาทางปลอบแล้วก็มันจะไม่อยู่ด้วย อารมณ์มันจะมีแต่ความดิ้นรน มันจะหาความสุขไม่ได้ จะใช้วิธีปลอบในทางไหนดี อันดับแรกมาคิดถึงตนเองก่อน นั่งก็คิดนอนก็คิด ขณะใดถ้ายังตื่นอยู่โอกาสมีคิดไว้เสมอ ว่าเราต้องการอะไรหนอ เวลานี้เราต้องการคนที่มาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราไหม ต้องการให้ใครมาวิฆาตเข่นฆ่าเราไหม ต้องการให้ใครเขามาด่าเราไหม ต้องการให้ใครมากลั่นแกล้งเราไหม ต้องการให้ใครเขามาอิจฉาริษยาเราไหม ต้องการให้ใครเขามานินทาว่าร้ายเราไหม ต้องการให้ใครเขามาเสียดสีเราไหม ถ้าเรามีทุกข์ถ้าต้องการให้ใครเขามาซ้ำเติมเราไหม ถามใจตนเองว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอต้องการไหม ถ้าใจของเราเองบอกว่าต้องการก็ตามใจเถอะจะไปทำอะไรใครก็ได้ จะไปด่าใครจะไปตีใครจะไปทำร้ายใครจะไปนินทาว่าร้ายใครจะไปกล่าวคำเสียดสีใครก็ว่าได้ แต่ถ้าอารมณ์ใจของเราไม่ต้องการ ก็ต้องหาทาง ระงับสิ่งที่เราต้องระงับอาการที่เราไม่ต้องการเสียเราจะไม่ทำกับคนอื่น คิดหามุมแห่งความเป็นจริง เมื่อคนเราถ้าเราไม่ต้องการให้เขามา เป็นศัตรูกับเรานี่ แล้วเราต้องการอาการที่คนประเภทนั้นมาทำกับเรายังไง อันดับแรกเราก็ต้องการให้เขามาเป็นคนมาพูดดีในอารมณ์ที่เป็นประโยชน์อารมณ์ที่เราต้องการ ต้องการให้เขาทำความดีเป็นที่ชอบใจของเรา นี่เป็นปัจจัยแห่งความรักในขั้นต้น รายการที่สองถ้าเราขาดสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เราต้องการการเกื้อกูลจากบุคคลอื่นมาสนับสนุนเรา นี่เป็นอาการที่เราต้องการ รายการที่สามถ้าความดีปรากฏกับเรา เราต้องการให้คนอื่นสนับสนุนความดีนั้น รับรองความดีนั้นไม่ริดรอนความดี เรียกว่าไม่อิจฉาริษยาด้วย แล้วก็ส่งเสริมด้วย รายการที่สี่กรรมหนักมาตกถึงเราเข้าแล้วถ้าเพื่อนมาซ้ำเติม เราไม่เอาเราไม่ต้องการ รวมความว่าเหตุสี่ประการนี้เป็นการยับยั้งความคิด ที่ไม่เป็นสุขสำหรับเรา หมายความว่าเราจะมีความสบาย เราจะมีความสุข ถ้าเขาทำอาการตรงกันข้ามคือคิดทำลายล้างเราด้วยประการทั้งปวง ซ้ำเติมเมื่อเรามีความทุกข์ เราขาดอยู่แล้วเพื่อก็แกล้งดึงเอาไปเสียอีก ของยิ่งไม่มีใช้ไม่มีจะกิน พวกก็หาทางทำลายด้วยประการทั้งปวงกลั่นแกล้งด้วยประการทั้งปวงให้ไม่มีใช้ไม่มีกินมากขึ้น นี่เราจะเดือดร้อน นี่ก็ใช้มุมนี้ที่เราคิดเราพอใจไปใช้กับคนอื่น เพราะว่าเราไม่เราต้องการให้คนเขามีความรักในเราพูดดีทำดีเพื่อเรา เราก็พยายามหักห้ามความโกรธพูดดีทำดีเพื่อเขา ถ้าใครเขาขาดแคลนอะไรเราก็เกื้อกูลตามกำลังที่เราจะพึงมี ได้เกื้อกูลด้วยวัตถุไม่ได้เราไม่มีก็เกื้อกูลด้วยกำลังกาย ถ้าสิ่งนั้นไม่สามารถจะเกื้อกูลด้วยกำลังกายและวัตถุได้ก็เกื้อกูลด้วยปัญญา แนะนำว่าไปที่โน่นนะไปที่นี่สิ คนนั้นคนนี้เขาสามารถจะช่วยฉันด้านท่านได้ นี่ก็เป็นอาการเกื้อกูล เห็นเขามีความดีเกิดขึ้น ไม่อิจฉาริษยาเขารอยินดีในความดีที่เขาปฏิบัติ และก็พร้อมจะทำความดีตามเขา เห็นเพื่อนมีทุกข์หนักเป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะช่วยเหลือได้เราก็วางเฉยไม่ซ้ำเติม จิตคิดไว้อย่างนี้ให้มันเป็นปกติ อย่างนี้เราจะมีความสุข นี่พูดในด้านเฉพาะที่เราจะทำจะทำกับเขา ให้เขามีความสุข เราก็จะมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปูชาและปเตปูชัง ผู้บูชาย่อมได้การบูชาตอบ วันนโกปฏิวันทนัง คนไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ นี่พูดเฉพาะเราทำความดีกับคนดีย่อมมีผลเช่นนี้ แต่ก็มีคนบางจำพวกเช่นพระเทวทัต เป็นต้น พระเทวทัตนี่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงสงเคราะห์มาทุกชาติทุกสมัย เพราะแม้แต่ในชาติสุดท้ายในองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเกื้อกูลเป็นกรณีพิเศษ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ให้บวชในพระพุทธศาสนา และก็สอนให้ได้ฌานโลกีได้ปัญญาสมาบัติ เลยท่านนงตนคิดว่าเป็นผู้วิเศษ นี่คนเลวประเภทนี้มีอยู่ กลับไม่เห็นความดีขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์คิดขบฏ ทรยศต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยากจะปกครองสงฆ์เสียเอง ทั้งทั้งที่ตนเองก็ไม่มีความสามารถ ตนเองได้ฌานโลกีจัดว่าเป็นปุถุชนคนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลส เวลานั้นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์มีอยู่ครบ เป็นพระอรหันต์มากมายทั้งอัครสาวกทั้งหลายก็ยังอยู่ทั้งสองท่าน อาสีติมหาสาวกก็ยังอยู่ และสาวกเบื้องต่ำขององค์สมเด็จพระบรมครูก็มีถึงตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป มีคุณธรรมดีกว่าพระเทวทัตมากแต่พระเทวทัตมองไม่เห็น เพราะคนเลวนี่เราจะเมตตาปราณียังไงมันก็ไม่ได้ทั้งนั้น จะคิดว่าเรามีพรหมวิหารสี่ต่อเขาเขาจะมีต่อเรามันก็ไม่แน่นัก ในปัจจุบันนี้ต่างคนต่างก็พบกันมาแล้วทุกคน ว่าสันดานคนเลวจริงๆนี่จะเอาดีไม่ได้ ไม่มีการเห็นความดีของบุคคลอื่น ถ้าไปพบอย่างนี้จะทำยังไง เพราะเป็นอันว่าถ้าพบอย่างนี้เข้า ก็จะต้อง ใช้อารมณ์อารมณ์หนึ่ง นั่นก็คืออารมณ์คิดทบทวนหาความจริง ว่าคนประเภทนี้เขาเป็นทาสของอบายภูมิ เขาไม่ใช่ไทย กำลังใจของเขาเป็นทาส เป็นทาสของใคร เป็นของกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม เขาเป็นคนที่หาความสุขไม่ได้เขาจะมีแต่ความทุกข์ ว่าการกระทำอย่างนั้น ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ว่าถ้าเราจะโต้ตอบเขาทุกข์แล้วเราก็จะมีทุกข์ด้วย มันช่วยกันทุกข์ใหญ่ เราไม่ตอบเขา เพราะอะไรเพราะเขาไฟไปเผาใจของเขาซะแล้ว เพราะไฟเผาใจของเขาเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเขามีใจเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม คนทุกคนที่เกิดมาในชาตินี้เป็นคนที่ต้องการความสุขความสำราญด้วยกันหมด แต่ถ้าว่าเขาไม่ทำไม่สร้างความสุขไม่สร้างความดีเพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัย เพราะว่ากิเลสความเศร้าหมองของจิต หุ้มห่อใจของเขามืดมิดจนให้เขามองไม่เห็นด้านของความดีนี่ประการหนึ่ง ตัณหาความทะยานอยาก ดึงลากจิตใจของเขาของเขาให้คิดแต่ความชั่วเป็นปกติ นี้ประการหนึ่ง อุปาทานความโง่เขาไปยึดมั่นคิดว่าการของทำความชั่วอย่างนั้นเป็นของดีนี่ประการหนึ่งเป็นเครื่องเป็นเจ้านายของเขา และอกุศลกรรมอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งสามประการดึงดันให้เขาสร้างกรรมที่เป็นอกุศล ทั้งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม คนประเภทนี้ในชาติปัจจุบันก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข เขานั่งเป็นทุกข์เขานอนเป็นทุกข์ก็มีแต่ความเร่าร้อน ถ้าเขาเป็นคนมีปัญญาจริงเขาก็จะไม่ต้องสร้างความชั่วแบบนั้น เพราะคนสร้างความชั่วประเภทนั้นมีแต่ความเร่าร้อนใจจะหาความสุขกายสุขใจไม่ได้ เราก็คิดให้อภัยเขา คิดสงสารเขาคิดเมตตาเขาไม่โต้ไม่ตอบไม่ทำคืน เขาจะทำยังไงก็ช่างเขาปล่อยไปตามอัธยาศัย รักษากำลังใจด้วยอำนาจของพรหมวิหารสี่ คิดว่าโอ๋หนอนี่เขาเกิดมาเป็นคนแล้ว ไม่น่าจะมาทำลายความดีของคน การที่จะเกิดมาเป็นคนแต่ละคราวมันเป็นของยาก นี่เขาจะต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส ใช้เวลาหลายแสนกัปกว่าจะพ้นจากนรกได้ แล้วต้องมาเป็นเปรตแปรสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน กว่าจะมาเป็นคนบริบูรณ์สมบูรณ์ได้ก็นานแสนนานถ้าเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนยากจนเข็ญใจไร้พวก มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข คนประเภทนี้เป็นบุคคลที่น่าให้อภัย ทำจิตใจของเราให้สบายคิดเป็นอภัยทานอยู่เป็นปกติ ใหม่ๆก็จะคิดได้ยากแต่ว่านานๆเข้าคิดมากๆคิดบ่อยๆอารมณ์ก็จะชิน เช่นเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระมหามุนินที่พระเทวทัตทำทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงยับยั้งพระทัย ไม่โต้ตอบพระเทวทัตมาตั้งแต่ชาติไหนๆสำหรับการบันทึกในตอนนี้ก็ต้องขอถวายพระพร ถ้าหากว่าบังเอิญเสียงจะกระตุกกระตัก ไปบ้างเพราะว่าไฟฟ้ารวนในระหว่างท่ามกลางการบันทึกเสียง เป็นเหตุให้เครื่องบันทึกดับไปชั่วขณะหนึ่ง ตอนนั้นตอนนั้นเสียงอาจจะกระตุกไปก็ต้องขอพระราชทานอภัยด้วย เป็นอันว่าสำหรับการจะระงับโทสะจริต โดยใช้อารมณ์คิดพิจารณาในด้านพรหมวิหารสี่เฉพาะจุดนี้อาตมาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับเทปหน้าที่สองจะได้พิจารณาและพรรณนาเรื่องเรื่องการพิจารณาในด้าน โทสะจริต ในด้านกสิณสี่ต่อไป